เหลืออยู่กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8อีกตัวหนึ่งอยู่ในป่านู้นลูกรักเพราะว่าหน้าตาสีแล้วก็เหมือนพ่อมันสุดๆแล้วก็จะไปประกอบ รั้วคอกใหม่ให้น้องๆกัน
โอเค แล้วก็อันนี้ก็จะมา ทำรั้วไม่สิทำฐาน เพราะว่าที่สั่งมามันคือรั้วที่ไม่มีฐาน เพราะว่า ราคามันสูงนิดนึง แต่ว่าอีกตัวที่ไม่มีฐานราคามันก็ถูกแบบถูกโคตรแบบว่าถูกเยอะเลยอ่ะก็เลยแบบจำใจที่จะต้องสั่งแบบไม่มีฐานมา เพื่อมาคิดอีกทีว่า เราจะใช้ฐานอะไร ซึ่ง ฐานที่เราพอจะคิดออกก็คือ ถังนม เนี่ยแหละกับเชือกไนลอนแล้วก็เอามา หมุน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 ใส่น้ำ หมุนเชือกตั้งดู ตั้งหน้าตั้งหลัง ทำเหมือนจะมั่นคงแข็งแรงนะ แต่ไม่ ตามสภาพที่เห็น โอเค อันแรกทำเสร็จไปแล้ว แล้วก็มาทำที่สองต่อ อันที่สอง แล้วก็หมุนไปหมุนมา เหมือนเดิม แล้วเชือกก็ยาวเกิน จะตัดยาวไปไหนอะ หมุนไปเลย หมุนไปเลย หมุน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  โอเค ตอนนี้ก็ เสร็จแล้ว มาพันอีกสักหน่อย มันเหมือนมันจะโค้งเคง คุณน้าบ๊ายบาย คุณน้าไปแล้ว โอเค จบแล้วไปชมนางไข่ดาวกันต่อ
ได้ เดินมาคุณแม่ แล้วลูกกินนมหมดหรือยัง ไหนมาโชว์กล้องดิ มานี่ตรงนี้ นี่มานี่ นี่ไข่ดาวฝั่งนี้ มาตรงนี้เดี๋ยวมาคู่กันอีก ดูเห็นรั้วไหมเนี่ยรั้วกันลูกเนี่ยกันมึงกระโดดคาบลูกออกเนี่ย เห็นรั้วบ่ ฮะ รั้วแห้งกันหลงกันแหลงข้าวก็ไม่ค่อยจะกินมาอย่ามาโดนจะยกรั้วไปแล้วไป เสร็จไปหนึ่ง ไม่มีคือ โอ้โอ คือไม่มีงบจะสั่งรั้วที่มันมีฐานใช่ไหมไปเจออีร้านที่มันแม่งเพิ่มราคามานิดเดียวคือก็ได้ฐานมันมาละ กูก็เลยจะต้องมานั่ง <laughs> ทำฐานให้อีนางแม่ ไข่ดาวนะคะเดินไปโน่นแล้วเดี๋ยวไปดูกันยกรั้วไปก่อนแป๊บนึง ยังไม่ใช่ภาพรวมนะทุกคน <laughs> จะมืดแล้วอะทำได้เสาเดียว เอ้ยทำได้รั้วเดียว เอาอีก3อันมา1 2 3ให้ยาวไปตรงนู้น แต่มันไม่น่าจะถึงสุด สุดนู้นก็ค่อยคิดอีกทีว่าจะเอาอะไรมากั้น งบหมดแล้วจริงๆ น่าจะเป็นประมาณนี้เอาไปมัด กับเสาต่อ โอเค วันที่2ได้มาแล้ว1เอ้ยได้มาเพิ่มอีก1ทำฐานแล้วก็มีอีก3ตรงนี้ เอาไว้ให้คุณนายหมากับลูกๆนางอยู่ไข่ดาว ไข่ดาว <laughs> อยู่ครบไหมเนี่ย
และตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะต้อง จัดเอาของเก่าออกเพื่อที่จะเอารั้วมากั้นข้างใน เพราะว่าของเก่าของที่กั้น ตอนแรกอ่ะจะเป็น แบบลังเบียร์ลังขวดลังอะไรเงี้ยผ้าก็จะเปื้อนๆหน่อย มันก็เป็นหมาบ้านนะเนาะตามความ สกปรก ปกติแหละ เราไม่ได้แบบเลี้ยง เราก็เลี้ยงตาม ชาวบ้านทั่วๆไป อันนี้ก็ ปัดกวาด เช็ดถู ย้ายลูกเอาผ้า ออกไปสลัด ออกไปแล้วยายแล้วคุณยายเห็นคุณยายเกงแดงดำปะ แกก็เลิศมากเลยนะ แกคือยายฉันเองเนี่ยแหละมายืนเท้าเอวสั่งนู่นสั่งนี่สั่งทำไมไม่เอาอันนี้มาเหมือนกัน อันนี้มาเหมือนกัน ฉันบอกว่าฉันซื้อมาแพงมาก นางก็เลยเงียบเลย <laughs> นางก็เลยแบบทำเลยทำเลยหลานอะไรประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็ เอาของออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็ มัดรั้วกับรั้วเข้าด้วยกัน ไอเตอร์ก็กำลังย้ายลูกหมามา โอเค มัดไปจ้ะ ยายชี้ใหญ่เลยจ้ะ นี่ทำอย่างนี้ เอาตรงนี้มาจ้ะ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้มา ไอเตอร์บอกว่า ยายเข้าไปอยู่ในบ้านป้าเดี๋ยวยุงกัด <laughs> ฉันไม่อยากให้ยายฉันยืนอยู่ตรงนั้นเลย โอเค ใกล้จะเสร็จละ มัดไป จะนับถอยหลังได้ยัง 3 2 1
Love me like this Love me like that
นี่ก็เอาไว้อย่างนี้เนาะเพราะมันมัดไม่ได้
มันก็ได้ ไหนอะ
กล้าหลังมา
เจ
ข้างหลังมาสิเนี่ย เอาใส่ข้างหลังเลย
พอแล้ว
ไม่ใช่ มันโดดออกได้
ไม่ก็ให้มันโดดเนี่ยให้อีไข่ดาวมันได้ออกได้
ไข่โดดแล้ว ไข่จะโดดออกแล้ว ดูตัวมันก็โดดไง
การให้มันโดดออกได้
ไข่ดาวให้เพื่อให้มันออกเลยแหละ
แต่แค่การลูกมันเฉยๆ
ข้างล่างก็มัดสิ มันจะได้ไม่ห่าง
ไม่เป็นไร นี่แหละ
เนี่ยข้างล่างน่ะ
Hi
ดูตัวนี้ชอบอีตัวนี้ปะเออเนี่ยคราวนี้จะได้มองเห็นชัดๆแล้ว โอเค เสร็จแล้วครับตัวนี้ ภาพรวมทั้งหมดก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะมีไฟมาติด แล้วก็มีแผ่นรองฉี่มา แต่ของยังไม่มา สภาพด้านในก็ประมาณนี้ <laughs> เนี่ยเห็นไหมมันเย็นอ่ะ อ๋อไอตัวนู้นเหรอ ไอเนี่ยเย็นสุด โดยเนี่ยโดยตัวเนี้ย <laughs> ทำไมก่อน เออเราเคยลองดูมันนะว่ามันจะยังไง สภาพก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ช่วยได้เท่าที่จะช่วยนะตอนนี้ ก็รอให้น้องสัก2 เดือน แล้วก็หาบ้านให้น้องอยู่ เผื่อจะมีคนใจบุญเอาน้องไปเลี้ยงกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย